สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชม ลูกปัดที่เก่าแก่ที่สุดในในโลกเลยนะครับ เป็นลูกปัดที่มีอายุ สามพันสองร้อย ปีผ่านมาแล้วนะครับ ประมาณเกือบ สามพันห้าร้อย ปีนะครับ อันนี้เป็น ลูกปัด ของ ชนเผ่าโอเมกนะครับ เมื่อ สามพันสองร้อย ปีที่เขาสร้างไว้ อันนี้เป็น ลูกปัดที่ เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับทำมาจาก ยางพาราและก็ยางไม้ต่างๆ ผสมน้ำผึ้ง แล้วทำการ เผานะครับ เผาแล้วเคลือบนะครับ เป็น วัฒนธรรมอารยธรรมที่สูงส่งมากมากนะครับ เขาทำไว้นะครับ นี่เก่าแก่ที่สุดนะครับ สังเกตได้จากนี้คือเป็นลวดลายใช้สำหรับให้กับหัวหน้าเผ่าหรือกษัตริย์ของโอแมกนะครับ ทำไว้นี่คือเป็นพิเศษนะครับ ไม่ใช่ประคำอ่าไม่ใช่ อ่าลูกปัดธรรมดา เพราะว่าถ้าธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นสีเรียบๆ แต่นี้ สำหรับกษัตริย์นะครับ เมื่อ สามพันสองร้อย ปีของชาวเผ่าโอเมกนะครับ ซึ่ง ชาวเผ่าโอเมกเนี่ยเขาจะ นิยม ที่สุดคือการทำยางนะครับ ก็คือเหมือนยางพาราบ้านเรานี่แหละครับ ยางพาราของเราก็ได้ อ่าเอาสายพันธุ์มาจากอเมริกามาปลูกนะครับ จน กระจายมาไกลถึงประเทศไทยนะครับนี่ครับ อะไรทำที่ต้นกำเนิดที่เขาทำลูกปัดที่เก่าแก่สุดนะครับ สามพันสองร้อย ปีนะครับ การส่วนผสมทำมาจากพวกยางพารายางไม้ต่างๆ แล้วก็สีของธรรมชาติ แล้วก็ไป อบไปเผา ผสมมีส่วนของทองคำนะครับ บางจุด ผสมเข้าไปนะครับแร่นะครับ เป็นทองคำเพราะว่า ชนชาวโอเมกเนี่ยเขาจะเก่งนะครับในงานศิลปะศิลปกรรมที่จะทำเป็นหน้าคนนะครับ เป็นหน้าคนขนาดใหญ่เป็นรูปทรงที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่มหาศาลนะครับมโหฬารพอทำให้กับ กษัตริย์เขาเนี่ยก็คือ จะต้องมีพิเศษพิถีพิถัน เพราะว่าถ้าทองคำเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ไม่รู้จักคุณค่า ไม่สามารถที่จะเอามาตรีตราได้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายต่างเขาก็คือนี่แหละทำเป็นธรรมชาตินะครับเขาเก่งด้านยางพารายางต่างๆ ก็เอามาเผาขึ้นรูปปั้นรูปนะครับ เป็นรูปนี้แล้วก็ลวดลายพวกนี้ครับ หาชมได้ยากไม่มีแล้วนะครับนะครับ เป็นรูปลาย ธรรมชาติของลายต้นไม้ดอกไม้พืชพันธุ์สมัยนั้นนะครับนี่นะครับ อันนี้คือค่อนข้างปานีตมากครับปานีต ไม่มีทิฏฐิเลยนะเพราะทำให้กับกษัตริย์ของเขานะครับ เพราะเขา จะ ปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดแล้วก็บูชาเทพเจ้าข้าวโพดนะครับตรงนี้นะครับ แต่ละอันแต่ละหลอดเนี่ยปานีตมากนะครับ มีหลากสีมีครบทุกสีนะครับนี่ครับ เนื่องจากว่าเนี่ยเป็นตัวกลางตัวกลางที่ร้อยสร้อย ลูกปัดนะครับเขาจะทำเป็น บูชาเทพเจ้าข้าวโพดนะครับเทพเจ้าข้าวโพดก็เนี่ยครับเห็นไหมครับมงกุฎนี้เป็นข้าวโพดนะครับ เป็นรวงข้าวโพดเป็นเม็ดข้าวโพดเรียงเลยนะครับแล้วก็เขาชอบปั้นหน้าคนถ้าเป็นหินขนาดใหญ่มากถ้าเป็นสีเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบนี้นะครับทำจากยางจากน้ำผึ้งยางไม้ต่างๆผสมกันแล้วไปเผาขึ้นรูปทรงเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นหลายสีนะมาแปะนะครับนี่ ยืนพื้นนะครับทำพื้นด้วยเป็นสีแดงสีส้มนะครับแล้วก็มงกุฎข้าวโพดแล้วก็ใบหน้าคนเนี่ยถ้าเป็นใบหน้าคนนะครับ สถาปัตยกรรมแบบโอเมกเลยนะครับอันนี้เป็นหูนะครับหูนี่ก็ทำมาจากพวกยางต่างๆมาผสมน้ำผึ้งมาเผาต่างๆนะครับผสมสีจากธรรมชาตินะครับดวงตานะครับชัดเจนมากครับดวงตานี่นะครับดวงตาสองข้างแล้วก็มีจมูกนี่ปากใหญ่นะครับปากใหญ่ ก็ดูไปก็เหมือนอ่ารูปสลักหินที่ใหญ่สุดแต่ว่าเนี่ยจะหาได้ยากเพราะว่าจะเป็นลูกปัดของกษัตริย์ของหัวหน้าเผ่าเขาอันนี้คือเป็นรูปของเทพเจ้าข้าวโพดนะครับพวกกษัตริย์จะมี ถึงจะมีได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกล็ดสีต่างๆที่เขาผสมลงไปใส่ลงไปนะครับให้เกิดความสวยงามมีลูกเล่นนะครับอันนี้มามีมาตั้งแต่สมัย สามพันสองร้อย ปีนะครับ ขึ้นครบชิ้นเดียวนี้ก็ต้องเข้าไปพิพิธภัณฑ์โชว์เท่านั้นนะครับนี่เป็นเกล็ดสีนะครับ สีขาวสีน้ำเงิน สีเหลืองสีส้มสีดำนะครับ มีครบทุกสีนะครับเนี่ยครับ หูนี่ก็ยื่นออกมาเป็น ศิลปะแบบแอสแต็กเลยนะครับนี่โอ้โห นะครับหาไม่มีอีกแล้วนะครับหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่าที่ยังหลงเหลืออยู่นะนะครับเนี่ยนะครับลูกปัด ลูกปัดโบราณ สามพันสองร้อย ปีของชาวโอเมกนะครับ หายากโดยเฉพาะหน้าคนนี้หาไม่มีเรารู้จักทำตัวกลางตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เป็นหลายพันปีเลยนะครับนี่นะครับเป็นรูปทรงเนี้ยนะครับมีโค้งด้วยนะนะครับและทำสีนี่ระดับสีต่างหากนะครับเป็นเฉดอีกนะครับของกษัตริย์เท่านั้นนะครับบางคน นักวิชาการบางคนเขาว่าเป็น มนุษย์ต่างดาวนะครับอะไรทำเขาสูงส่งมากเก่าก่อนชนชาวมายาชนชาวของ อินคาชนชาวมายันอีกนะครับผมเก่ามากนะครับ โบราณมากนี่ครับ ไม่มีแล้วนะ มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเพราะผ่านมาเป็นพันปีเนี่ยนะครับ โอ้โหงดงามมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ